สวัสดีครับ แนวทางหวยฮานอยของช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ เมื่อนี้วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ หลังจากบายบายรุ่นสลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยแล้วบัดนี้ก็มารุ่นหวยเวียดนามกันครับ เมื่อวานนี่ปังปังปังอีกแล้วครับ เข้าแฮตทริกเลยครับ เข้ามาถึงสามน้อยเลยครับ วิ่งรูดหาหก ฟันตัวเดียวหา พิเศษมาให้หกแปดมาหกแปดครับ ปกติก็มาวิ่งรูดหาล่างครับ วี ไอ พี ก็ หกเจ็ดหาสี่เลยครับ เจาะเข้าสองตัวเลยครับ มาตัวเจาะเด้งเด้งเด้งเลยครับ ครับมื้อนี้มาตามต่อครับมื้อนี้ให้เด่นแปดครับ แปดก็สามครับ วิ่งรูดแปดสามครับวิ่งรูดแปดสาม เจาะตัวเดียวฟันตัวเดียวครับ แปดครับ ฟันตัวเดียวแปดนะครับ ระวังเลขเบิ้ลนะครับ เบิ้ลเขา หลังๆมาพักหลังมานี่เขาเกือบทุกมือครับแปดแปดสามสามครับระวังเบิ้ลครับ ครับแนวทาง สองตัวจอนะครับ มาเบิ่งแนวทางสองตัวจอที่แอดให้เมื่อวานนี่ปังอีดีครับเขาตัวตรงทุกตัวเลยครับ เมื่อนี้ก็ให้แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม แปดห้าแปดหก สามสองสามห้าสามเจ็ดครับ สามโตครับ ห้าสี่สาม ห้าแปดสาม สามเจ็ดสามสองสามห้าศูนย์แปดห้าครับ แยกวิ่งรูดออกมาเป็นน้อยๆครับเมื่อวานนี่มาทุกน้อยเลยครับ เมื่อนี้พี่ให้พิเศษให้เจ็ดกับแปดครับปกติให้สามกับแปดครับ วีก็ให้ห้ากับศูนย์ครับ เมื่อวานนี่ก็เข่าเด้อครับสายวิ่งสายรูดถ้าแยกมา หวยก็มีเขามีหลุดครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมใส่เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็ผ่านไปครับ ถ้ามักก็อย่าลืมเด้อครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆปังๆสองต่อสามต่อทั้งหวยไทยหวยเวียดนามครับสวัสดีครับ